ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ สิบห้า จังหวัดเพชรบุรี ตั้งอยู่ที่บริเวณโครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพง ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ปฏิบัติงานพัฒนาสหกรณ์ภายใต้ภารกิจหลักคือ การถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์สำหรับบุคลากรในขบวนการสหกรณ์และประชาชนทั่วไป ด้วยกระบวนการบริหารจัดการฝึกอบรม ประสานการเรียนรู้ ถ่ายทอดเทคโนโลยีในรูปแบบเอกสาร คู่มือ จัดอบรม วิทยากร สื่อเว็บไซต์ และการจัดนิทรรศการ บุคลากรในการขับเคลื่อนงานตามภารกิจ นำโดยผู้อำนวยการศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ สิบห้า และทีมงานประกอบด้วย ข้าราชการ ห้า คน พนักงานราชการ สอง คน ลูกจ้างประจำ แปด คน และลูกจ้างชั่วคราว สาม คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น สิบเก้า คน ใช้หลักการทำงานร่วมกัน โดยการเรียนรู้สู่การปฏิบัติ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติงานประจำปีของสำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เพื่อพัฒนาสหกรณ์ บุคลากรในขบวนการสหกรณ์ ในเขตพื้นที่จังหวัดราชบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดกาญจนบุรี และจังหวัดสุพรรณบุรี ผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบหก แยกเป็นสามหมวดดังนี้ หนึ่ง ผลงานตามแผนปฏิบัติงาน ประกอบด้วย โครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร กรรมการใหม่ กลุ่มเป้าหมายคือคณะกรรมการสหกรณ์ ในพื้นที่จังหวัดนครปฐม กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และราชบุรี ผลการจัดอบรมดังกล่าว ทำให้สหกรณ์บริหารงานสหกรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สมาชิกมีความศรัทธาต่อสหกรณ์ และมีส่วนร่วมกับกิจการสหกรณ์เพิ่มมากขึ้น โครงการเผยแพร่ความรู้การสหกรณ์สู่ชุมชน หลักสูตรครูผู้สอนวิชาสหกรณ์ในโรงเรียน กลุ่มเป้าหมายคือ ผู้บริหาร ครู ของโรงเรียนที่ผ่านการอบรมโครงการครูผู้สอนวิชาสหกรณ์ ตั้งแต่ปี พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วัตถุประสงค์เพื่อคัดเลือกโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ ที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice for Cooperative Learning ผลการจัดอบรมโครงการดังกล่าว สามารถคัดเลือกโรงเรียนที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ได้ผลดังนี้ รางวัลชนะเลิศ ได้แก่โรงเรียนอนุบาลศรีสวัสดิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่โรงเรียนวัดทุ่งคอก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสอง และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่โรงเรียนบ้านทุ่งประทุน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสอง นอกจากผลการคัดเลือกแล้ว โครงการดังกล่าวยังส่งผลให้สามารถเผยแพร่การสหกรณ์สู่สถานศึกษา และปลูกฝังให้นักเรียนเป็นสมาชิกสหกรณ์ที่ดีในอนาคต โครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำสหกรณ์ ประธานกลุ่ม เลขานุการกลุ่ม สมาชิกชั้นนำ กลุ่มเป้าหมายคือประธานกลุ่ม เลขานุการกลุ่ม และสมาชิกชั้นนำของสหกรณ์การเกษตรท่าม่วงจำกัด จังหวัดกาญจนบุรี สหกรณ์การเกษตรเมืองราชบุรีจำกัด จังหวัดราชบุรี สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธกสสุพรรณบุรีจำกัด จังหวัดสุพรรณบุรี และสหกรณ์การเกษตรบางเลนจำกัด จังหวัดนครปฐม ผลการจัดอบรมโครงการดังกล่าว สามารถกำหนดแนวทางพัฒนาสหกรณ์ ผู้นำได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสหกรณ์ และเป็นบุคคลสำคัญในการส่งข้อมูลถึงสมาชิก ให้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของสหกรณ์มากขึ้น โครงการปลูกจิตสำนึกด้านอุดมการณ์ หลักการ วิธีการ และคุณค่าของสหกรณ์ กลุ่มเป้าหมายคือสมาชิกในเขตพื้นที่จังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม และกาญจนบุรี ผลการจัดอบรมสามารถสร้างความศรัทธาให้สมาชิก ภักดีต่อสหกรณ์ มีความสนใจในธุรกิจของสหกรณ์ ปริมาณการร่วมธุรกิจกับสหกรณ์เพิ่มขึ้น โครงการพัฒนาทักษะในการบริหารงานอย่างต่อเนื่อง หลักสูตรสร้างเครือข่ายศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์เข้มแข็ง กลุ่มเป้าหมายคือคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ ฝ่ายจัดการสหกรณ์ของสหกรณ์ที่เป็นศูนย์กระจายสินค้า และสหกรณ์ที่ต้องการเชื่อมโยงเครือข่ายระหว่างกัน ผลการจัดอบรมสามารถสร้างแนวทางความร่วมมือให้กับศูนย์กระจายสินค้าและมีความต่อเนื่อง เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม สอง ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายและความต้องการของสหกรณ์ ประกอบด้วย โครงการครูผู้สอนวิชาสหกรณ์ในโรงเรียนวังไกลกังวล ผลการจัดอบรม ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล จัดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาสหกรณ์ในโรงเรียน โดยกระบวนการสอนในชั้นเรียนและเรียนทางไกลผ่านดาวเทียม จัดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ให้นักเรียนร่วมกันปฏิบัติ และขยายผลอย่างต่อเนื่อง ด้วยการกำหนดแผนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โครงการส่งเสริมการผลิตเมล็ดข้าวพันธุ์ดี ผลการจัดอบรมทำให้กลุ่มเป้าหมายสามารถเรียนรู้วิธีการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองได้ นอกจากนั้นยังได้เรียนรู้จากกลุ่มผู้ผลิตที่ประสบความสำเร็จ สามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างสอดคล้องกัน โครงการอบรมสหกรณ์นักเรียน โรงเรียนวัดใหม่สุคนธาราม จังหวัดนครปฐม ผลการจัดอบรม คณะครู นักเรียน มีความรู้ความเข้าใจเรื่องสหกรณ์มากขึ้น ได้เรียนรู้จากการปฏิบัติกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ของโรงเรียนที่เป็นต้นแบบการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ นั่นก็คือ โรงเรียนบ้านเนินรัก จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนตนเอง โครงการอบรมคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรดอนเจดีย์จำกัด จังหวัดสุพรรณบุรี ผลการจัดการอบรม สามารถสร้างความเป็นผู้นำให้กับคณะกรรมการ การจัดกิจกรรมระหว่างการอบรม สามารถสร้างความคุ้นเคย ความสามัคคีระหว่างกัน เพื่อส่งผลให้เกิดความต่อเนื่องในการร่วมมือกันบริหารสหกรณ์ให้พัฒนาไปในอนาคต โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพิ่มศักยภาพการปฏิบัติงานระบบอิเล็กทรอนิกส์ ตามระบบการส่งเสริมสหกรณ์ ผลการจัดอบรม ข้าราชการของกรมส่งเสริมสหกรณ์ สามารถนำความรู้ไปปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง เนื่องจากการจัดการอบรมใช้กระบวนการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง สาม ผลการดำเนินโครงการที่เชื่อมโยงเครือข่ายกับหน่วยงานอื่นๆ โครงการประกวดเรียงความเรื่องชอบการสอนสหกรณ์นักเรียน โดยร่วมมือกับกลุ่มโครงการพิเศษ กองแผนงาน กรมส่งเสริมสหกรณ์ ในการร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมวันสหกรณ์นักเรียน ผลโครงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมสหกรณ์ ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนร่วมกันส่งผลงานเข้าประกวดกว่า หกร้อยห้าสิบ ฉบับ และคัดเลือกรางวัลสำหรับโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ สมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จำนวน สาม รางวัล โรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อีกจำนวน สาม รางวัล โครงการรับบริจาคโลหิต กำหนดจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ระยะเวลา สาม เดือนต่อหนึ่งครั้ง ได้รับความร่วมมือจากกาชาดจังหวัดเพชรบุรี โรงพยาบาลในจังหวัดเพชรบุรี ร่วมดำเนินการ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน ให้มีการทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานสังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์ ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี โรงเรียน วัดในพื้นที่ ประชาชนในเขตหุบกระพง และพื้นที่ใกล้เคียง และหน่วยงานอื่นๆ ส่งผลต่อความสำเร็จในการมีส่วนร่วมของการปฏิบัติงานร่วมกันในอนาคต การจัดนิทรรศการสหกรณ์นักเรียน ผลการจัดอบรม สามารถขยายผลการจัดการเรียนรู้ การสหกรณ์สู่สถานศึกษา และหน่วยงานอื่นๆ โครงการสหกรณ์ในโครงการตามพระราชดำริ โดยร่วมมือกับกรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อพัฒนาสหกรณ์ในเขตโครงการตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผลงานเด่นของศูนย์ นอกเหนือจากการพัฒนาบุคลากรของสหกรณ์และประชาชนทั่วไปแล้ว ยังให้บริการด้านหอพัก ห้องประชุม ห้องอาหาร เป็นแหล่งศึกษาดูงานห้าสอ แหล่งข้อมูลศูนย์ประสานงานโครงการครูสหกรณ์ พัฒนาสื่อถ่ายทอดผ่านระบบเว็บไซต์ หนังสือพิมพ์ แนวทางการพัฒนางานถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่มีความต่อเนื่องและยั่งยืน คือการขยายผลการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในสถานศึกษา อันเป็นงานหนึ่งในการสนองแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และเพื่อปลูกฝังรากฐานการเป็นสมาชิกสหกรณ์ที่ดีในอนาคตต่อไป